กู้อี้หมิง ดาราชั้นนำเจ้าของฉายาสามีแห่งชาติ และอดีตรูมเมทที่ฉันแอบรักมากว่าแปดปี ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ความหวังของฉันก็ค่อยๆเลือนหายไปทุกทีทุกที
เฮ้อเด็กน้อย ทำไมนายถึงไม่รับโทรศัพท์ฉันนะ โพสต์ไว้ผัวถามดูดีกว่า
อุ๊ย ราชาจอเงินกู้โพสต์เว้ยผัวแล้ว
เอ๊ะ นี่ฉันเผลอหลับไปตอนไหนเนี่ย เช็คเว่ยปัวหน่อยสิ จะเฮ้ย ทำไมชื่อของฉันถึงติดเทรนด์อันดับหนึ่งได้ล่ะ เมื่อคืนมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
นายไม่ต้องไปสนใจข่าวลือนี่นะ เพราะฉันไม่ใช่เกย์ เป็นชายแท้ ชายร้อยเปอร์เซ็นต์
รู้สึกเหมือนกำลังโดนหาเรื่องอยู่เลยแฮะ
โอ้โหในที่สุดก็เจอตัวสักที อวี๋เป่ย
เอ๋ คุณเป็นใครกันครับ
ผมหวังเจียรุ่ย ผู้บริหารบริษัทภาพยนตร์ชั้นนำครับ เอามือสกปรกของแกออกไปจากเด็กน้อยของฉันเดี๋ยวนี้
นายช่วยหยุดทำดีกับฉันสักทีเถอะ
อ๋อ
ยังไงซะ วันหนึ่งนายก็ต้องออกไปแต่งงานกับคนอื่นอยู่ดี แล้วพอถึงตอนนั้น นายจะยังทำดีกับฉันแบบนี้ได้อีกอย่างนั้นเหรอ ฉันแค่อยากให้นายได้รู้ ว่าฉันรักนายมากแค่ไหน ขึ้นเทรนด์อีกแล้ว ขอบคุณท่านเทพ WeComics Thailand โหลดอ่านเลย